สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สี่ตุลาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สี่ตุลาคมครับเลขห้าตัวออกสี่หกเจ็ดแปดเจ็ด สี่หกเจ็ดแปดเจ็ดเลขสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเลขสองตัวบนออกแปดเจ็ด แปดเจ็ด เลขสองตัวล่างออกศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์สองครับผมทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สี่ตุลาคมครับเลขห้าตัวออกสี่หกเจ็ดแปดเจ็ด สี่หกเจ็ดแปดเจ็ดเลขสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเลขสองตัวบนออกแปดเจ็ด แปดเจ็ดเลขสองตัวล่างออกศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์สองครับผมทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สี่ตุลาคมครับเลขห้าตัวออกสี่หกเจ็ดแปดเจ็ด สี่หกเจ็ดแปดเจ็ดเลขสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเลขสองตัวบนออกแปดเจ็ด แปดเจ็ด เลขสองตัวล่างออกศูนย์สอง ศูนย์สอง